สองแต้ม ไม่มีดิวนะครับ
พีเอต่อสองหนึ่งครับ
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับพี่เอร้อยเอ็ดต่อสองหนึ่งครับ
เหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับ ต่อพี่เสกพี่ท็อปนะครับ
ต่อพี่เสกสรรทับทองและพี่ท็อปจันทบุรีครับ เสิร์ฟนะครับเส้นสองไม่หลุดนะครับ
ทักทายกันได้ครับ
เส้นสองไม่หลุดนะครับหลังเท้าล่างอย่างเดียวนะครับ
เอาละครับหลังเท้าล่างอย่างเดียวครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
เส้นสองไม่หลุดครับ
แต้ม ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ตัดไปโอ้โหยอดไปพี่โอ้โหลูกนี้เป็นแต้มเลยครับพี่เอครับ
ออกครับ พี่ร้อยเอ็ดได้แต้ม
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคนละหนึ่งดวงหัวใจครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม หนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
พี่ร้อยเอ็ดได้แต้ม
นี่แหละตรงนั้น
นักกีฬาพร้อมครับ
เอาแล้วครับห้าสิบท่านชมครับฝากกดไลค์แชร์ครับมาแล้วครับนอกรอบครับ
แต้ม สองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ตัดไปหนึ่งสองพี่ท็อปสามมาแล้วครับเหลี่ยมถนัด สอง สามโอ
เปลี่ยนส่งค้รับ
โอ้โหสองหมื่นบาทครับชิงเงินรางวัลครับวันนี้ เอาละครับ
แต้ม ศูนย์ต่อสอง
โอ้ยมาแล้วครับแต้มครับ
พี่เสกสรรได้แต้ม
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจ็ดสิบท่านชมแล้วครับตอนนี้นะครับ แชร์ไปเลยครับแชร์แชร์แชร์ไปเลยนะครับ โอ้สุดๆครับ กินหรือยัง
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
เอต่อ
หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองครับ ตัดมาพี่เอสองพี่เอสามพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสองพี่ท็อปสามเอหนึ่งเอสอง เอสาม เนี่ย จะมาได้ทีมแต่
ยังอยู่ยังอยู่นะครับ
โอ้ ท็อปหนึ่งเสกสอง เสกสามอุ้ยเอหนึ่งพี่เอสอง พี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสองพี่ท็อปสาม พี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสามพี่ท็อปหนึ่ง พี่ท็อปสอง พี่ท็อปสาม เอหนึ่ง เอสอง พี่ท็อปเสกหนึ่งเสกสองเสกสามเอา เอหนึ่งเอสอง เอสามเอาแล้วครับ เสกสองเสกสามพี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสามใครจะหมดกว่ากันครับเอาแล้วครับใครจะอ่อนกว่ากันครับขา โอ้ดีมากเอาโอ้ สุดๆครับ
พี่เสกสรรทับทองได้แต้ม
ท็อปจันทบุรีครับลูกนี้โอ้โห โอ้โห ยิงหลังเลยครับพี่เอเหนื่อยแล้วครับโอ้โหนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะครับ ถ้าขาเลยหัวเน็ตเสียครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม สองเท่า
สองเท่าครับ พี่เบิ้ลครับขออนุญาตหนะครับพี่
ตะกร้อดี
โอ้โห มาแล้วครับพี่เสกครับ เอร้อยเอ็ด
แต้ม
เก่งมากๆครับเหลี่ยมนี้นะครับ
สาม ต่อสอง
โอ้โหนะครับสุดๆครับ ถึงต่อได้สองแล้วครับพี่เอครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ราคาให้หน้างานห้าสี่ครับเหลี่ยมนี้น้องเป็นรองแค่อาร์ตท่าเรือเก่งประขามครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
ใช่ครับเอ
สองต่อสาม
สองต่อสามครับ แชร์แล้วครับแชร์เลยโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ตอนนี้ แต้มร็อกนะครับ ตอนนี้พี่เสกนำอยู่
แต้มสามต่อสอง
สามต่อสองครับ สามต่อสองพี่เสกตัดมาหน้าซ้ายโอ้พี่เอ โอ้
พี่เสกสรรได้แต้ม
เอาไม่ได้เอาไหม เอาไม่ได้เอาไหม เอาแล้วครับ
แต้มสี่ต่อสอง
สี่ต่อสองครับ พี่เสกมาพี่เอหนึ่งพี่เอสองโอ้
พี่เสกสรรได้แต้ม
โห เสิร์ฟดีโพดเสิร์ฟดี แมน เสิร์ฟเสิร์ฟดีครับ ฮะ แล้วก็ โอ้ไม่เอาไม่เอาแล้วครับ ไม่เอา เยอะแล้ว แต้มไปเยอะแล้ว
แต้ม ห้าต่อสอง
พี่เสกเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีเกินครับโอ้โหพี่เอปล่อยครับ
ก็ออก
คือจังหวะเสิร์ฟของพี่เสกนี่คือเสิร์ฟยัดตัวยัดตัวนะครับ นะครับ แบตเหลือเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต้มสองต่อห้า
สองต่อห้าครับ โอ้โหพี่เอจะหยอดเอาแต้มเลยครับ
เปลี่ยนส่งครับ
นะครับ อย่างแม่บ้านพี่เอก็ยังบอกว่าพี่เสกเสิร์ฟดีใช่ไหมพี่ เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีมากเลยครับ
แต้มครับห้าต่อสอง
ห้าต่อสองยิงเท่าไหร่ครับแอดสองหมื่นบาทครับโอ้โหปล่อยออกแล้วครับเอาแล้วครับพี่เอเช็คเส้นครับตอนนี้นะครับ
ก็ออก
ขอบคุณสองร้อยยี่สิบเอ็ด
แต้ม
user ครับฝากกดไลค์แชร์นะครับ
สอง ต่อห้า
สองต่อห้าครับพี่เอตัดไป หนึ่งครับพี่เสกสองเอา พี่เอยังอยู่พี่เอไป หนึ่งสอง พี่ท็อปมาหนึ่งสอง พี่เอไป พี่ท็อปจันสองสามพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอสาม หนึ่ง สองสามพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอสามไปเอาแล้วครับพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสองพี่ท็อปสามโอ้ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับเอร้อยเอ็ดครับมาแล้วครับ โอ้โห เสื้อแดงออกหน่อย
แต้ม
พี่เบิ้ลครับพี่เบิ้ลครับ
สามต่อห้า
นะครับ ครับ โอ้ โอ้พี่ท็อปหนึ่งท็อปสอง อ่ะพี่ พี่เบิ้ลพี่เบิ้ล โอ้หลุดแล้วครับเบิ้ลพี่เบิ้ลออก เอ้ยแล้วครับโอ้โหพี่เอได้แล้วแต้มครับ
พี่ร้อยได้แต้ม
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลขออนุญาตด้วยนึงนะพี่ยืนยืน
พร้อมครับ
ดีครับ
แต้ม
นั่นแหละครับ เออเช็คเส้นให้ครับยืนนั่นน่ะ
สี่ ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ เอาแล้วครับตามมาแล้วครับสี่ต่อห้าเอาแล้วครับพี่ท็อปสองพี่ท็อปสาม หนึ่ง สอง พี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสอง พี่ท็อปสาม พี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสาม พี่เสกหนึ่งโอ
เสียครั้บ
แล้วครับตะกร้อตั้งเข้าแล้วครับ
พี่เรได้แต้ม
โอ้โหพี่เอครับ ไล่นี้เนี่ยหน้า เสื้อแดงอ่ะ เอาเลยครับ ได้ไรช่วยไรนี้ เออพี่เบิ้ลไม่
แต้ม
นะครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ ตัดไปเอาแล้วโอ้ยหกต่อห้าแล้วครับ
พี่เอเรได้แต้ม
เอาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับพี่เบิ้ลครับ นี่แล้วครับอยู่ไม่นิ่งครับ ดากไม่ติดแล้วครับโอ้โหเด้าแล้วครับเด้าหน้าเด้าหลังครับพี่เบิ้ล เอาแล้วครับ
แต้ม หกต่อห้า
หกต่อห้าครับ เสิร์ฟไปแล้วไหมโอ้โหออกครับลูกนี้นะครับ
แล้วก็ออกเปลี่ยนส่งครับ
พี่ชอบปล่อยออกเลยครับ
แต้มครับ ห้า
น้ำน้ำน้ำเอาไม่เปิ้ลน้ำ น้ำน้ำขอน้ำหน่อย
ขอน้ำให้นักกีฬาฝั่งละสองขวดด้วยครับพี่เอขวดหนึ่งนะครับฝั่งนี้สองขวดครับ
พี่หมีฝรั่งเศสครับฝั่งทางนู้นนะครับพี่หมีฝรั่งเศสครับสวัสดีครับ พี่หมีดำฝรั่งเศสครับมาแล้วครับวันนี้นะครับกลับบ้านครับ โอ้โหนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม ห้าต่อหก
ห้าต่อหกครับ ตัดมาโอ้โหพี่เอหนึ่งพี่เอสอง เอสามพี่เสกหนึ่ง พี่เสกสองเสกสรรทับทองโอ้ยหญิงเอเอร้อยเอ็ด ไปแล้วครับ หนึ่งสองพี่ท็อปเอา ดิ้นไปทางไหนครับพี่ท็อปหนึ่งโอ้ท็อปโอ้ ลูกนี้ครับพี่ท็อปวิ่งเข้าไม่ทันครับอืมนะครับฉาบฉวยก็จริงครับลูกนี้ครับพี่เอครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เออเอา โอ้โหพี่ท็อปโอ้โหเอาเลยครับพี่เสก
แต้ม
โอ้โหแล้วครับเริ่มร้อนแล้วครับ
หก ต่อห้า
หกต่อห้าครับ ตัดไปโอ้โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับหัวร้อนแล้วครับพี่เสกครับ เอา
นักกีฬาพร้อม แต้ม ห้าต่อหก
ห้าต่อหกครับเอาแล้วครับฝากกดไลค์แชร์ครับ โอ้โห
ตะกร้อออก
โอ้โหครับ โอ้โห
นักกีฬาพร้อมแต้ม หกต่อห้า
หกต่อห้าครับ พี่เอนำอยู่หนึ่งสกอร์ครับเอาพี่เสกทันครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสอง ท็อปสามหนึ่ง สอง สามครับพี่เอพี่ท็อปหนึ่งโอ้โหเร็วครับสอง สามเอาแล้วครับหนึ่งสอง พี่เอสามหนึ่งโอ้พี่เสกครับโอ้ลูกนี้ครับ หลอกเล่นจังหวะเดียวเลยครับพี่เสกครับ เอาละครับเอาละครับ สวัสดีสามร้อย user ครับฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ครับ
แต้ม ห้าต่อหก
ห้าต่อหกครับพี่เสกมาพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอสามเอาโอ้ยิงหลังโอ้
เปลี่ยนส่งครับ
หลอกพี่เสกครับยิงสวนข้างหลังเลยครับ โอ้โห เอาละครับเอาละครับเกมนี้ครับ
แต้มหกต่อห้า
หกต่อห้าครับเอตัดไปหน้าซ้ายพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสองพี่ท็อปสามมาหนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สามครับพี่เสกโอ้โหลูกนี้ครับ สุดๆครับนี่แหละครับเสกสรรทับทองครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โห แข่งกันหนึ่งในสองหนึ่งต่อสองเหรอพี่ใช่ครับพี่เอต่อสองหนึ่งครับ ต่อพี่เสกพี่ท็อปครับหลังเท้าล่างครับ
แต้มห้าต่อหก
ห้าต่อหกครับสามร้อยยี่สิบเอ็ด user ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งโอ้โหพี่เอไล่โอ้ย
พี่เสกสรรได้แต้ม
หลุดลูกแรกครับ โอ้สกอร์แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ครับเสกท็อปได้แชมป์บอกครับได้ครับเสกท็อปได้แชมป์ครับได้แชมป์จากเจ้าวันน้อยครับ วันน้อยแล้วก็จะโป้งครับ โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับเอ็นมินครับวันนี้อยู่ถึงเช้าแน่นอนครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม หก เท่า นะครับเดี๋ยวครับนักกีฬา
มีคู่นอกรายการแน่นอนครับเยอะแยะครับ
ผู้เล่นเชิญ นักกีฬาฟังขันใหม่นะครับแต้ม หก เท่า
หกเท่าครับเสกเสกก็ว่ากันไปครับมาแล้วครับพี่เอหนึ่ง พี่เอสองพี่เอสามไปแล้วพี่เสกหนึ่งพี่เสกสองพี่เสกสามเอาหนึ่ง สอง เอาหยอดครับพี่เสกโอ้โหจังหวะเดียวเลยโอ้โหสุดๆครับลูกนี้พี่ไปแล้วครับโอ้โหพี่ท็อปเดินข้างหลังครับ โอ้หยอดโอ้ โอ้ สุดๆครับ โอ้โห นะครับ ยังก่อน
แต้ม เจ็ดต่อหก
อ๋อครับ ขอโทษนะครับพี่ชายนะครับเอ่อ ขออนุญาตไม่ให้ลงราคานะพี่นะนะครับพอดีว่า โดนบล็อกนะนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับ หนึ่งสองครับสามครับพี่ท็อป หนึ่งครับพี่เอสอง สามครับพี่เอโอ้โหไม่ข้ามครับเอาแล้วครับโอ้เสกท็อปครับ
สได้แต้ม
โอ้พี่เอครับ ไปดื้อๆครับ นะครับ โอ้โหนะครับ สุดๆครับ เอไม่น่ารอดก็ว่ากันไปครับยิงเท่าไหร่ครับแอดสองหมื่นบาทครับ
แต้ม
นะครับ
แปดต่อหก
แปดต่อหกครับสองตัวก็ยังไม่หนีห่างครับ ยังอยู่ได้ครับเอหนึ่งพี่เอสอง โอ้พี่เอครับโอ
สได้แต้ม
้ โอ้พี่เอครับ พลาดได้ไงครับอืมนะครับ โอ้นิดเดียวครับ
นักกีฬาพร้อมครับ แต้ม เก้า ต่อหก
เก้าต่อหกครับ ต่อจริงครับอ๋อพี่เอ
พิเศษได้แต้ม
โอ้ สุดๆครับ ลูกเสือพี่ท็อปครับลูกนี้โอ้โหนะครับพี่เอต้องตั้งสมาธิใหม่แล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โหนะครับฝากไลค์แชร์ครับสามร้อยห้าสิบสอง user ครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม สิบต่อหก
สิบต่อหกครับ ว่าไงครับพี่ท็อป ยิงมาหน้าซ้ายพี่เอหนึ่งพี่เอสอง พี่เอสามหนึ่ง สองพี่เสกสามพี่เอหนึ่งเอสอง พี่เอสาม ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสอง พี่ท็อปสามเอหนึ่งพี่เอสองเอ้าแล้วครับหลบให้พี่ท็อปพี่ท็อปโอ้โห มาข้างหลังพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอสาม ท็อปหนึ่งท็อปสอง โอ้โหมาแล้วครับ เอ้า พี่เอยังได้ไปแล้วครับพี่ท็อปพี่เสกว่าไงเสกสอง โอ้พี่เอยังไง โอ้ยิงหลังโอ้ยพี่ท็อปโอ้ยเหนียวจริงๆครับทั้งสองนะครับเอานะครับ หนึ่งสอง สามพี่เอไปพี่ท็อปหนึ่ง พี่ท็อปสองพี่ท็อปสาม พี่เอหนึ่งพี่เอสอง พี่เอสามเอาหลบให้พี่ท็อปพี่ท็อปว่าไงท็อปสองเอาหลอกอีกพี่เอสอง พี่เอสามไปเอาพี่ท็อปใครจะมาก่อนกันสอง สามมาแล้วครับพี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสามเอาหลบไปพี่ท็อปพี่ท็อปจี้หลังพี่ท็อปอย่างเดียวเอาเอละเอียดจี้อย่างเดียว เอาเอยิงไปไหนยิงหลังอีกเอาท็อปอย่างไรท็อปว่าไงท็อปมาเอาเอเอยังอยู่เอายิงท็อปอย่างเดียวครับโอ้โหจี้อย่างเดียวครับเอาพี่เสกมาบ้างพี่เอหนึ่งเอสอง ยิงพี่เสกสรรแล้วโอ้พี่เสกมาว่าไงพี่เสกของเราเสกยิงมาพี่เอของเราว่าไงพี่เอพี่เอยิงลงไปเอาเอายังอยู่เอายังได้เอาแล้วครับสู้กันนานครับเอายิงไปพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปสองเหนื่อยเหมือนกันแล้วครับ โอ้โยงแล้วครับพี่ท็อปหนึ่งพี่เอว่าไงยิงทางไหนเอาเอาโอ้ โอ้ ได้เฉยครับลูกนี้
ตะกร้อดีพี่เสกสรรได้แต้ม้
โอ ย
มันเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
พี่ท็อปถึงกับนั่งเลยครับโอ้นะครับ
เอาแล้วครับ
โอ้นะครับ
เรื่องนะครับสำหรับพี่เอนะครับ
พี่เอบอกว่า น่าจะไม่รอดแล้วครับเมื่อกี้ยังได้อีกพี่ท็อปครับ โอ้เอาขึ้นมาได้ไงครับพี่ท็อปครับ โอ้ครับ อย่างเจ้าพี่หมีดำฝรั่งเศสของเราก็ต้องเอาน้ำมาให้แล้วครับ หมีดำฝรั่งเศสครับ นะครับ นะครับ
เก่งบอกว่าสปอนเซอร์
โอ้โห ลูกนี้พี่เอบอกว่า คงจะไม่รอดแล้วครับพี่ท็อปเมื่อกี้นะครับพี่ท็อปยังโอ้โหจังหวะที่โดนเน็ตแล้วชวนโอ้โหช้อนขึ้นมาเฉยครับ
คิดว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
โอ้โหนะครับ ฆ่าไม่ตายจริงครับนี่แหละครับท็อปเสกครับ
แล้วครับพี่ท็อปนั่งแล้วแหละแต่ว่า
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
โอ้โหนะครับ
สิบเอ็ดต่อหก
แต้มเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดต่อหกครับตอนนี้ครับ เหนียวมากครับโอ้เหนียวทั้งคู่เลยครับ แต่ดวงดีครับ จานเกี้ยงของเราครับ
แต้มครับหกต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ จานเกี้ยงว่าไง มาแล้วครับ พี่เอยิงไปทางโอ้ยหลังพี่ท็อปว่าไงพี่ท็อปสองพี่ท็อปสามยิงมา เอหนึ่งเอสอง เอสาม เสกหนึ่งเสกสองเสกสามพี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสามเอาพี่ท็อปหนึ่งพี่ท็อปจันสองพี่ท็อปจันสามเอาหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองครับพี่เสกพี่เสกว่าไงเอายิงหลังพี่เอหนึ่งพี่เอสอง ยิงหลังพี่โอ้ยจานเกี้ยงมาของเราแน่นจริงๆครับ มาแล้วครับ หนึ่งสอง สามครับพี่เอ พี่ท็อปว่าไงหนึ่ง สองสามมาแล้วครับพี่เอหนึ่งพี่เอสองพี่เอสามเอาพี่ท็อปเหลี่ยมเดิมอีกแล้วโอ้โหยังอยู่ครับโอ้โห ยิงโอ้ยังอยู่เอาเหนียวจริงๆครับโอ้โห สุดๆครับ เอาไม่ข้ามครับโอ้เหนื่อยทั้งสองข้างครับ สุดๆครับ ไอ้เกี้ยงหลังเท้าไม่ธรรมดาสุดๆครับ พี่ท็อปครับไม่ธรรมดาจริงๆกับหลังเท้าครับ แต้มนี้สุด จริงทั้งสามคนโอ้โหสุดๆครับเหนียวมากโอ้โหสุดๆครับ สุดๆความเหนียวครับ สุดยอดครับ ไล่ปะ โอ้โหนะครับให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายครับ หกร้อยห้าสิบสี่ user ครับแชร์ไปให้ถึง หนึ่งพัน user นะครับ
แต้มครับ
โอ้โหเกมนี้ไม่ได้ดูง่ายๆครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมครับไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับช่วงนี้โควิดสองพันสิบเก้าหาดูยากครับ จัดได้อย่างนี้นี่ให้ทุกท่านได้ชมนี่โอ้โหสุดยอดครับ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้เลยก็ได้นะครับโอ้โหสุดๆครับ
เปลี่ยนส่งครับ
กระโดดได้ไหมครับได้ครับเจ้าปื้มน้องชายครับ โอ้ปื้มโคราชปื้มโชคชัยของเรานะครับ น่าจะได้อยู่ดูติดตามนะครับวันนี้นะครับเจ็ดร้อยสี่ user แชร์ครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
โอ้โหกระโดดได้ครับไม่เกินเส้นขาวข้างบนครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับไม่เกินเส้นขาวนะครับ หนึ่งสอง สามเท้าไม่เกินเส้นขาวนะครับ สองสาม บอลน้อยได้หนึ่งรอโอ้โหจะจัดไปครับโอ้พี่เอโอ้ออกเองครับโอ้พี่เอครับ
พิเศษได้แต้ม
โอ้พี่เอครับ ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้ทำออกเองครับ
ดูกันต่อ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสองต่อเจ็ด
เกมไม่เกมครับสิบสองต่อเจ็ดครับ มาเลยครับ สองสาม โอ้โห
แล้วก็เกม
เกมครับโอ้พี่เอโอ้แพ้พี่ท็อปพี่เสกไปนะครับหลังเท้าล่างนะครับ โอ้นะครับ รับรางวัลสองหมื่นบาทไปครับ โอ้โหนะครับ บอลน้อยชนะบอกครับไม่ครับ บอลน้อยที่ที่สองครับแพ้ แพ้ แพ้พี่เสกท็อปครับบุ้งบุ้งอ่าบุ้งบอล แพ้เสกท็อปครับ กดกด กดติดตามให้สองครั้งแหละครับขอบคุณมากครับพี่ชายครับขอบคุณคุณเบนซ์ครับคุณเบนซ์ครับนะครับคุณเบนซ์บอลน้อยแพ้นะครับบอลน้อยที่สองครับได้รับเงินรางวัลแปดพันไปนะครับ แพ้พี่ท็อปพี่เสกครับ
อ๋อจะขอแก้มือนะครับ เรื่องนี้นะครับขอแก้มือนะครับ ดูกันต่อนะครับ ผมก็ไม่ต้องไปไหนเหมือนกันนะวันนี้ผมก็อยู่นี่เลยนะครับ ไปไหนก็ต้องยอมยอมนะครับเพราะมีงานนะครับ เสียงไม่มีแล้วนะครับ